ระบบจำลองวิถีเซียนตอนที่ 11ข้าขอตัวก่อน พระเจ้าช่วยนั่นน่ะทำให้ข้ากลัวแทบตายเลยนะ ผู้อาวุโสคนนั้นดูเหมือนจะอยู่ในตำแหน่งสูงมานาน เขาไม่ใช่คนธรรมดาแน่ รุ่งสางวันต่อมา อีกสักครู่ข้าจะพาพวกเจ้าไปรับทะเบียนบ้าน เมื่อพวกเจ้าได้มันมาแล้ว ก็จะกลายเป็นสมาชิกของเกาะหลิวหลีอย่างเป็นทางการจำเอาไว้ว่าอย่าพูดถึงสิ่งที่ไม่ควรพูด มิฉะนั้นข้าไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของพวกเจ้าได้ ผู้อยู่อาศัยในเกาะต้าอยู่ตะวันตก เกาะของพวกเจ้าถูกทำลายโดยลมพายุนั้น คือเหตุผลที่พวกเจ้าหนีมาที่นี่ในฐานะผู้ลี้ภัย ถ้าใครถามนี่คือสิ่งที่พวกเจ้าต้องพูด ตามคำแนะนำของชายวัยกลางคน พวกเราทุกคนเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่ขาดลุ่งลิ่ง หลังจากนั้นโดยมีชายวัยกลางคนนำทางและอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังของชายชุดดำ4หรือ5คน พวกเราได้เดินตามทางลับออกจากถ้ำหินปูนขึ้นมาสู่ผิวดิน กลุ่มของพวกเรามีคนหลายสิบคนไม่ใช่กลุ่มเล็กๆ แต่ผู้อาศัยส่วนใหญ่ของเกาะทำได้เพียงแค่เหลือบมองพวกเราผ่านๆ ก่อนจะไม่ให้ความสนใจอีก เห็นได้ชัดเลยว่าคุ้นเคยกับภาพเช่นนี้ หลังจากที่เลี้ยวคดเลี้ยวผ่านย่านที่พักอาศัยของเมืองมานานแค่ไหนก็ไม่รู้ ในที่สุดพวกเราก็มาถึงหน้าตำหนักแห่งหนึ่ง ไม่นานหลังจากที่คนรับใช้หนุ่มที่ประตูเข้าไปแจ้งเรื่องของพวกเรา เขาก็กลับออกมา นำพาพวกเราผ่านประตูข้างทางซ้ายเข้าไปในห้องโถงขนาดใหญ่ มีกลุ่มอีก2หรือ3กลุ่มรวมกันกว่า100คนมารวมตัวกันอยู่ในห้องโถงใหญ่แล้ว ในไม่ช้าก็ถึงตาของพวกเราแล้ว พ่อบ้านเจ้า นี่คือผู้ลี้ภัยที่มาลงทะเบียนทั้งหมดสินะ ซุนจางผู้ลี้ภัยเหล่านี้ล้วนแต่ร่ำรวยหรือสูงศักดิ์ ถูกต้องแล้วพวกเขาทั้งหมดเป็นตระกูลที่มั่งคั่งบนเกาะต้าอยู่ น่าเสียดายที่ปราศจากการคุ้มครองของเซียน หายนะจึงบังเกิด และความมั่งคั่งและเกียรติยศทั้งหมดของพวกเขาก็หายวับไปเหมือนกับฟองสบู่ ตอนนี้พวกเขาทำได้เพียงแค่เดินทางหลายพันไมล์เพื่อมาขอลี้ภัยบนเกาะหลิวหลีของพวกเรา ลมพายุโหมกระหน่ำเมื่อ 2-3 วันก่อนแม้แต่เกาะหลิวหลีของเราก็ได้รับผลกระทบ หมู่เกาะทางตะวันตกได้รับความสูญเสียอย่างหนักหน่วง ยิ่งกว่านั้นว่ากันว่าเกาะ200แห่งถูกทำลายราบเป็นหน้ากอง และมนุษย์ธรรมดานับไม่ถ้วนเสียชีวิตในทะเล โชคดีที่เหล่าเซียนทรงเมตตาและสั่งให้พวกเราช่วยเหลือผู้ลี้ภัย เป็นเรื่องดีที่เทียนเป่าโหลของท่านทุ่มเทถึงเพียงนี้ วางใจเถอะ ข้าจะรายงานเรื่องนี้ตามจริงต่อเจ้าเกาะ เมื่อรางวัลของท่านเซียนถูกมอบลงมา เจ้าจะได้รับส่วนแบ่งของตัวเองอย่างแน่นอน หลังจากนั้นพ่อบ้านเจ้าก็เริ่มดำเนินการตามขั้นตอนการลงทะเบียนสำหรับทุกคน ไม่นานก็ถึงตาของข้า เจ้ามีนามว่าอะไร หลี่ฟาน หยดเลือดของเจ้าลงบนแผ่นนี้ เก็บยันวิญญาณนี้ไว้ให้ดี หลังจากนี้ไปมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวตนของเจ้า เจ้าจะต้องแสดงยันวิญญาณนี้สำหรับทุกเรื่องบนเกาะ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เช่น การรับงาน การรวบรวมธัญพืช และการเข้ารับการตรวจสอบ อย่าทำหายล่ะ ทำไมพ่อบ้านเจ้าถึงได้เป็นมิตรกับหลี่ฟานคนนี้นัก อธิบายเสียมากมายเชียว ทะเบียนบ้านถูกแจกจ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ และทั้งกลุ่มของพวกเราก็ได้รับการลงทะเบียนบนเกาะหลิวหลี พวกเราออกจากสถานที่นั้นและไม่ได้กลับไปที่ถ้ำหินปูน แต่ซุนจางนำพวกเราเข้าไปในลานบ้านของที่พักแห่งหนึ่ง เอาละในเมื่อทุกคนได้ทะเบียนบ้านมาอยู่ในมือแล้ว งั้นเราก็สามารถเซ็นสัญญากันได้แล้วใช่ไหม ชูชางวี่ มันคือสิ่งที่เรียกว่าสัญญาไตรภาคีเพื่อสรุปผล ในอนาคตเมื่อพวกเราตั้งรกรากอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วข้าจะเซ็นสัญญาฉบับสุดท้ายตามที่สัญญาไว้เฮ้การจัดการกับพวกเจ้าจากดินแดนผู้ล่วงลับนี่มันช่างยุ่งยากเสียจริง ท่านไม่ใช่เพราะเห็นแก่ท่านเซียนเทียนเป่าโหลของเราคงไม่มีวันยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจที่ไม่ได้ทำกำไรเช่นนี้หรอก ผู้อาศัยทุกคนบนเกาะหลิวหลีสามารถเรียกร้องสถานที่อยู่อาศัยโดยใช้ยันวิญญาณทะเบียนบ้านของตน นอกจากนี้ในช่วงปีแรกของการลงทะเบียนเจ้าสามารถรับธัญพืชจำนวนหนึ่งได้ฟรีทุกเดือนข้าสงสัยพวกเราต้องทำอย่างไรหากต้องการบำเพ็ญเพียร พวกเจ้าที่เป็นมนุษย์ซึ่งกลับมาจากดินแดนแห่งการเนรเทศมีความเข้มข้นของไอพิษในร่างกายสูงกว่าคนธรรมดามาก หากพวกเจ้าต้องการบำเพ็ญเพียรต้องขับไล่ไอพิษออกจากร่างกายเสียก่อน พวกเราทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วแต่ไอพิษนี้จะถูกกำจัดได้เยี่ยงไร มีหลายวิธีในการกำจัดไอพิษ วิธีแรกคือสละวิญญาณชำระล้างกายของเกาะ การแช่ตัวในสระวิญญาณเป็นเวลา1วัน1คืน สามารถกำจัดไอพิษทั้งหมดออกจากร่างกายของเจ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่น่าเสียดายที่วัสดุที่จำเป็นในการเปิดสระวิญญาณนั้นมีราคาแพงอย่างน่าตกใจ แม้ว่าเกาะหลิวหลีของเราจะมั่งคั่ง แต่เราสามารถเปิดได้เพียงแค่3ปีต่อครั้งเท่านั้น ขอข้าคิดดูก่อนครั้งสุดท้ายที่มันเปิดคือเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องรออีกประมาณ2ปีกว่าสระวิญญาณจะเปิดอีกครั้ง นอกจากนี้จำนวนที่ว่างสำหรับสระวิญญาณนั้นมีจำกัดและการแข่งขันจึงดุเดือด คนนอกอย่างพวกเจ้าที่ไม่มีรากฐานจะไปแข่งขันกับคนบนเกาะได้เยี่ยงไร แล้ววิธีอื่นล่ะ วิธีที่2คือการบำเพ็ญเพียร วิชาชำระล้างจิตใจเซียนห่วง ควบคู่ไปกับโอสถและการควบคุมอาหารโดยเฉพาะ เจ้าจะสามารถค่อยๆเปลี่ยนแปลงพื้นฐานร่างกายของเจ้าไปตามกาลเวลา และในที่สุดก็กำจัดไอพิษออกไปได้อย่างสมบูรณ์ แม้ว่าวิธีนี้จะใช้เวลานาน โดยมักจะใช้เวลา 5 หรือ 6 ปี แต่ข้อดีของมันคือความเสถียรและไม่ต้องจ่ายราคาพิเศษใดๆ วิชาชำระล้างจิตใจเซียนห่วง และยายุวัฒนะที่สอดคล้องกันสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาของเกาะ 5 หรือ 6 ปี มีวิธีอื่นอีกไหม วิธีที่ 3 ก็คือ การเข้าเป็นผู้รับการทดลอง
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อ้าว มันมีตั้ง 3 วิธีนะครับ แล้วไอ้วิธีที่ 3 นี่มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามกันอีกทีตอนหน้านะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ